คุณยายคนนี้อายุ เก้าสิบสี่ แล้วเชื่อไหม ร้านเสริมสวยจะไม่บอกวิธีทำให้คุณเป็นหนุ่มเป็นสาว ควรใช้ในกรณีที่ผิวหลวมและไม่กระชับเพียงพอ อายุแค่นี้ยังรู้จักแต่ใช้ครีมทาหน้าธรรมดาธรรมดา ไม่ว่าคุณจะมีตีนกาห้าปี เส้นปากสิบปี เส้นหน้าผาก ยี่สิบ ปี คุณสามารถใช้เพื่อปรับปรุงได้อย่างง่ายดาย สารสกัดจากพืชส่วนผสมปลอดภัยผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้มั่นใจได้ ยืนยันใช้ทุกเช้าและเย็น ลดเลือนริ้วรอยคืนผิวเต่งตึงเรียบเนียนอ่อนกว่าวัยนับสิบปี สั่งซื้อวันนี้จัดส่งฟรีจากเคาน์เตอร์โดยตรง ริ้วรอยหน้าผาก ริ้วรอยตีนกา ริ้วรอยร่องแก้ม ริ้วรอยรอบปาก ริ้วรอยบนคอ สาวที่มีริ้วรอยหน้าผากริ้วรอยตีนกาและริ้วรอยร่องแก้ม หยุดเสียเงินเปล่า มาลองใช้ครีมต่อต้านริ้วรอยสำหรับร้านเสริมสวยโดยเฉพาะ ฉันใช้ครีมต่อต้านริ้วรอยและให้ผิวอ่อนเยาว์เป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน ให้ริ้วรอยบนใบหน้าเรียบเนียนยืดหยุ่นและกระชับ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ร่วมเป็นสักขีพยานในปาฏิหาริย์ของผิวใน ยี่สิบแปด วัน